ฮะ ความฝันงั้นเหรอเออ เออ ไม่ใช่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ มันคือฝันร้าย แม่ เลวร้าย ฝันที่เลวร้ายที่สุด ตอนที่สองภารกิจ ยังไม่จบแค่นี้มันไม่ตายหรอก ถ้าเป็น นี่ถ้าเป็นนี่แล้วก็เออ มาตรง เฮ้ยยอ อาจจะเป็นเพราะเราฝันร้ายมาหลายครั้ง เพราะงั้น เมื่อถึงเวลาที่เรายอมรับความจริง เราก็ใจเย็นขึ้นมาทันทีเจ แจมแจมลิน เรียกว่าเจดีกว่า คุณหมอครับบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ นอกเหนือจากนั้นแจมลินเมื่อกี้เธอค่ะค่ะ คุณหมอครับคุณไม่เห็นหรอครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ และข้างนอกนั้นเป็นยังไง พวกมันก็คือศพเดินได้ หรือก็คือซอมบี้ครับ ซอมบี้ สิ่งที่ผมเขียนลงไปในสมุดกลายเป็นจริงครับ เฮ้ย จังหวะของการระเบิดนี้ถ้ามันเป็นในความฝันงั้น มันคือปั๊มน้ำมันระเบิดตายแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยความฝันและ ความฝันและความเป็นจริง เป็นเหมือนกัน หรือก็คือย่านหมู่บ้านช่างฝีมือก็จะ ปัญหา มันไม่ใช่แค่หมู่บ้านนี้เท่านั้น รอบที่เจ็ดกรุงโซลในเกาหลี รอบที่ยี่สิบสามเมืองต้องห้ามในประเทศจีน รอบที่ยี่สิบสี่รัฐนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกา ความฝัน ที่ความฝันที่เลวร้ายทั้งเก้าสิบเก้าครั้งนั้นจบลง ความพ่ายแพ้ของมนุษยชาติ พวกซอมบี้จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่รู้จบ และอารยธรรมอารยธรรมของมนุษย์ก็จะสูญหายไป มันเป็นการต่อสู้อยู่ข้างเดียวมาตั้งแต่แรกแล้ว อนาคตเดียวที่มีคือ เหลือเราแค่คนเดียว และการที่ กำลังมอง ดูบ้านเกิดมอดไหม้ไปกับตา เราก็หมดหนทางรอดตาย หืม เฮ้อ ฮะ ภารกิจหลัก ตื่นเต้นตื่นตากับซอมบี้ ฆ่าซอมบี้ ทุกตัวบนโลกรางวัลการฟื้นฟูภารกิจ ประโยชน์ที่เราเห็นซ้ำไปซ้ำมาในความฝัน สิ่งที่เราเห็นในความฝันทำไมถึงมาอยู่ ตรงหน้าเราตอนนี้ได้กัน เนื้อหาของภารกิจภารกิจหลัก ตื่นตาตื่นใจกับซอมบี้ฆ่าซอมบี้ทุกตัวบนโลกการ รางวัลการฟื้นฟู ภารกิจ องครักษ์ที่ยอดเยี่ยม ปกป้องคุณหมอ จาเวนาเย ไป จนถึงบ้านของคุณจำกัดเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที รางวัล สกิลการส่งต่อ ใจเย็นลงก่อน อย่างน้อยเราก็รู้ว่าความฝันทั้งเก้าสิบเก้า ครั้งเป็นยังไงใช่ไหม ที่ทำที่คำถามที่ว่าทำไม นั่นไม่ใช่ได้ได้ช่วยอะไรเลย คุณจะตอบรับภารกิจนี้หรือไม่ No yet ภารกิจที่ เราไม่เคยทำสำเร็จแต่เจมินรู้สึกแปลกๆ ความรู้สึก ที่ว่า บางตัวเลือกนี้ จะเปลี่ยนอนาคตที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังนี้ได้ เจมลิน เจลิน มีอะไรหรือเปล่า ไอ้เหี้ยเรียกยากเกินว่ะเรียกว่าแจมแล้วกัน ผู้ชายเรียกว่าแจมพระเอกเออ เธอโอเคไหมอ่าครับผมโอเคครับ ผมแค่ตื่นเต้นนิดหน่อยใช่แล้วนะแต่ภารกิจนี้ มีแค่เราที่มองเห็นมันจริงเหรอ โล่งอกไปที สิ่งที่เราไม่สามารถเขียนลงไปในสมุดได้ คุณหมอ ชเวนาเย กลายเป็นซอมบี้ เรียบร้อย คุณหมอวิ่ง วิ่ง เจมลิน เจลินเดี๋ยวมาเจมเจมโอเคเริ่มแล้วนะ เราจะเผชิญหน้ากับมันจนกว่าจะไปถึงบ้านที่ผม อะไรนะ ภารกิจองครักษ์ที่ยอดเยี่ยมปกป้องคุณหมอเซเปเรไปจนถึงแบบของคุณ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ยะ เฮ้ย เอือ เฮ้ย เอือ ย่อ จะบอก